แจ๊สไปไม่ทันดูใจโรเบิร์ต เจอแจ๋วนอนเป็นลม บอลนั่งร้องไห้หน้าโรงพยาบาล เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ใกล้ชิดและสนิทสนมกับโรเบิร์ตสายควันสำหรับแจงแจงจิตภรรยาของแจ๊สชวนชื่น ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ตอนที่บอลเชิญยิ้มโทรมาบอกให้รีบไปโรงพยาบาล หลังจากที่อาการของโรเบิร์ตสายควันไม่ค่อยสู้ดี ซึ่งแจงเล่าผ่านอินสตาแกรมของตัวเองว่าเราไม่ทิ้งกันเสมอนะคะ เมื่อวานเป็นวันเกิดของน้องแตงไทย เรากำลังสนุกสนานกันในบ้าน พี่บอลโทรเฟซไทม์มาตอนประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที แจ๊สรีบมาที่โรงพยาบาลหน่อย คุณหมอบอกพี่เบิร์ดเหมือนจะไม่ไหวแล้ว แล้วพี่บอลก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าโรงพยาบาล พอเราเห็นจึงรีบบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะ หลังจากวางสายรีบเป่าเค้กลูกให้จบ รีบขับรถออกไปทันที ไปถึงก็ไม่ทันแล้วแต่ภาพที่เราเห็นคือทุกๆคนอยู่ตรงนั้นกัน พี่บอลซึมตลอดเวลา พี่แจ๋วเป็นลมนอนอยู่อีกเตียง แต่ยังมีพี่ยูพี่เอและพี่พีทดูแลอยู่ไม่ห่าง นาค่อมไม่พูดอะไรเลย พี่นุ้ยกับพี่กระรอกก็คอยดูแลทุกอย่างตรงนั้น พวกเราเศร้ามาก แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเราก็ยังยืนยันในกำลังใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้พี่จากไป แต่พี่ก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอนะคะสุดท้ายอยากให้พี่บอลพี่แจ๋วพักบ้างนะพี่ ข้าวไม่ทานเราจะไม่มีแรงนะคะ นอนก็ไม่นอนเราจะทรุดนะคะพี่บอล ต่อไปนี้พวกเราจะเข้มแข็ง พี่แจ๋วพี่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ พวกหนูจะอยู่กับพี่ ช่วยกันดูแลพี่ต่อจากพี่เบิร์ดนะคะ ส่วนพี่เบิร์ดเป็นพี่ที่น่ารักมาก มีคนรักพี่เยอะเลย หนูเสียใจที่ไม่ได้ทำงานด้วยกันต่อ ขอให้พี่ได้พักอย่างเต็มที่นะคะ พี่สู้มาตลอดตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียง จนตอนนี้มีคนให้กำลังใจพี่ทั้งประเทศเลย พี่ประสบความสำเร็จ วันนั้นที่เราคุยกัน พี่ยังบอกเลย ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ หนูบอกว่าเพราะพี่น่ารักไง และพี่ก็เก่งมากด้วย แต่ตอนนี้แค่ร่างพี่ไม่อำนวย พวกเราจะรักและคิดถึงพี่เสมอ และตลอดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ